วันนี้ก็เป็นการจัดงานอีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่เป็น New Normal นะครับ สถานการณ์ โควิดเนี่ยนะครับถึงแม้ว่ามันจะมายังไงก็แล้วแต่นะครับเราก็ต้องขับเคลื่อนเรื่องเศรษฐกิจของเราให้ได้นะครับอันนี้ก็คือความตั้งมั่นของผมที่คิดว่า ผมก็จะไม่ปล่อยให้ เศรษฐกิจของเราเนี่ยนะครับมันหยุดชะงักนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องขับเคลื่อนในทุกๆเรื่องบนพื้นฐานของความปลอดภัยอันนี้ก็คือความทิศทางในการขับเคลื่อนการทำงานของจังหวัดของเรานะครับเพราะฉะนั้นกิจกรรมครั้งนี้ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับที่มันจะต้องเดินหน้าไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งจะทำให้ จริงๆแล้วการท่องเที่ยวกับ อาหารเนี่ยมันเป็นของคู่กันนะครับถ้ามีการท่องเที่ยวที่ดีอาหารอร่อยคนก็จะไป จะมาที่เมืองนั้นๆหรือประเทศนั้นได้นะครับเพราะฉะนั้นการกิจกรรมเหล่านี้ก็เป็นกิจกรรมที่สำคัญก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกภาคส่วนโดยเฉพาะภาคเอกชนนะครับ เพราะว่างานในลักษณะนี้เนี่ยเป็นนโยบายของจังหวัดที่เราบอกว่า ข้าราชการเนี่ยเราจะคิดโครงการเองไม่ได้นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือคนที่เกี่ยวข้องที่สุดเนี่ยจะต้องเป็นคนคิดโครงการขึ้นมานะครับส่วนราชการเนี่ยก็จะเป็นส่วนในการสานต่อสนับสนุนงบประมาณแล้วก็ขับเคลื่อนโครงการเหล่านี้ให้เป็นรูปธรรมให้ชัดเจนยิ่งขึ้น
จาก ข้อเสนอและแนวคิดของนางสาววิชุพันธ์ภูเก้าล้วนศรีสัญญา นายกสมาคมโรงแรม ที่กล่าวในการประชุมครั้งหนึ่งของจังหวัดกระบี่ว่า จังหวัดกระบี่ควรจะมีอาหารที่เป็นอัตลักษณ์ วางเสิร์ฟอยู่บนโรงแรมและร้านอาหาร จังหวัดกระบี่จึงได้มอบหมายให้สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด ได้ร่วมกับ สมาคมโรงแรมจังหวัดกระบี่ และสมาคมร้านอาหารจังหวัดกระบี่ ดำเนินโครงการเมนูอาหารพื้นบ้าน จากชุมชนสู่ภัตตาคาร หรือของหรอยเมืองกระบี่ ซึ่งเป็นโครงการภายใต้แผนงานโครงการ ที่มีวัตถุประสงค์เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม เพื่อแก้ปัญหาเยียวยาฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของเชื้อโควิด -19
ผมมีความยินดีรู้สึกว่า ผู้เข้าแข่งขันทุกท่านมีความตั้งใจ มีความมุ่งมั่นที่อยากจะนำเสนอ วัตถุดิบแล้วก็อาหารที่อยู่ในชุมชนของตัวเอง
การที่จะยกระดับ วัตถุดิบพื้นถิ่นท้องถิ่นนะครับที่อยู่ใน จังหวัดกระบี่นะครับยกระดับขึ้นมาให้กลายเป็นวัตถุดิบสามารถขึ้นสู่ร้านอาหารและก็ภัตตาคารได้